สือใต้บาเยิร์นมิวนิกจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับโวล์ฟบวกอันดับ 14 บาเยิร์น 41 แต้มเกมล่าสุดบุกถล่มไฮเดนไฮม์มา 4-0 นะครับแวงซองกอมปานีก็มีผู้เล่นแกนหลักอยู่กันเพียบนะครับก็โจชัวกิมมิชเหมือนเดิมแนวรุกไมเคิลโอลีเซ่หลุยดีอาร์สหน้าเป้าแฮร์รี่เคนนะครับในขณะที่โวล์ฟบวก 15 แต้มเกมล่าสุดก่อนเบรกนี่ไปแพ้คาบ้านกับไฟบวกมา 3-4 แถมมูเมดอามูรายังติดเล่นแอฟคอนนะครับโยนัสวินกับโยคิมเมเล่ก็ยังเจ็บถอยหลักก็คริสเตียนอีลิกเซนนะครับมีแพทริกวิมเมอร์กองหน้าดีเซนานเปซิโนวิชนัดที่แล้วยิงแฮตทริกแต่ทีมแพ้นะครับเจอกันล่าสุดฤดูกาลก่อนบาเยิร์นชนะ 3-2 ทั้งเหย้าและเยือนคู่นี้ก่อนเกมเขามองบาเยิร์นเหนือกว่าเยอะนะครับแม้ว่าฤดูกาลที่แล้วบาเยิร์นจะชนะแค่เบียดทั้ง2เกมแต่ว่าฤดูกาลนี้อย่างที่เรารู้กันนะครับบาเยิร์นนี่โอ้ฟอร์มดีขึ้นเยอะในขณะที่โวล์ฟบวกกลายเป็นฟอร์มแย่ลงนะครับต้องไปอยู่ท้ายตารางด้วยซ้ำครับกระแสต่างประเทศไหลบาเยิร์นมิวนิกพี่เจดูแล้วบาเยิร์นยืนพื้น2ประตูแน่และอาจจะมากกว่านั้นเชียร์บาเยิร์นนะครับ